เมื่อประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะทำอย่างไรให้เกิดความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันระหว่างเยาวชนกับผู้สูงอายุ Gen C Reporter วันนี้ค่ะพาไปเรียนรู้ในโครงการถอดบทเรียนการจัดการเรียนการสอนในการใช้โครงงานเป็นฐานนะคะเพื่อให้เด็กและเยาวชนนั้นเกิดการเรียนรู้ด้านสุขภาพและก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
สามารถที่จะสร้าง
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เด็กและเยาวชนต้องทำความเข้าใจค่ะ เพราะพวกเขาคือคนที่จะมาช่วยดูแลผู้สูงอายุในอนาคต จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมไปด้วยกันค่ะ
รวมถึงได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเอง
ผู้สูงอายุที่เราไปเจอแต่ละท่านเนี่ยส่วนใหญ่ท่านเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังรวมถึงสถิติของผู้สูงอายุที่ติดเตียงหรือค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่สูงขึ้น จุดหนึ่งที่ทำให้มานั่งคิดว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตเด็กจะต้องอยู่กับผู้สูงอายุด้วยวัยเด็กที่ลดลงวัยแรงงานที่ลดลงถ้าเขาไม่มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยเมื่อเขาเป็นผู้สูงอายุในวันข้างหน้าเนี่ยกลุ่มนี้เขาจะยากลำบากมากน้อยแค่ไหนก็เลยเป็นที่มาว่าเฟสแรกก็ทำการรวบรวมองค์ความรู้ดีกว่าหลังจากที่พัฒนาได้เป็นเล่มแล้วเนาะเราก็เอาชุดความรู้ตรงนี้ค่ะไปให้โรงเรียนที่จังหวัดนครราชสีมานำร่อง5โรงเรียนเนื่องจากผลในเฟสแรกเนี่ยคอนเทนต์ไม่มีปัญหามีปัญหาเรื่อง how to ก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยในระยะที่2ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องมาช่วยกันสร้าง how to ละ
Normal เนี่ยเราก็ต้องทำใจนะครับว่า
มีความรู้ที่มาจากชุมชนแล้วก็มีการปรับใช้กับกระบวนการการเรียนการสอนของเด็ก
จะเห็นว่าท่านอาจารย์สรัญญา ทำ วิจัยรอบแรก
ที่เรียกว่าการเรียนรู้โครงงานบนฐานชุมชน หรือ CPBL และนำมาใช้ในพื้นที่โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ 8 โรงเรียนค่ะ
ฟังดูเหมือนกับที่ท่านไพรัตน์
เพื่อให้เด็กสามารถเชื่อมโยงตัวเองกับชุมชนและสังคมผู้สูงอายุ
ทำเรื่องสภาการศึกษา ว่ามันเป็น ทำเรื่องสภาการศึกษา
และนำไปสู่การปฏิบัติที่เหมาะสม
ว่ามันเป็นสภาที่ผู้เรียนจะเข้าไปเรียนกับเรื่องใดๆเนี่ยมันต้องไปเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่เป็นต้นตอจริงๆจะเห็นว่าโรงเรียนจะเรียนผู้สูงอายุใช่ไหมโรงเรียนไม่ได้เรียนจาก Google โรงเรียนไม่ได้เรียนจากคำบอกเล่าแต่โรงเรียนลงนักเรียนผู้เรียนไปเรียนกับผู้สูงวัยเลย ไปสัมผัสกับผู้สูงวัยว่าไปสังเกตเขาไปคุยกับเขา แล้วเขาก็ประมวลออกมา ว่าเขา คิดยังไงเขาจะทำอะไรนะครับซึ่งอย่างเงี้ย เมื่อผู้เรียนจะเรียนเรื่องอะไรผู้เรียนก็มีความจำเป็นต้องเข้าไปถึงแหล่งเรียนรู้นั้นๆเลยตรงจะเห็นว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่อง ปัญหาฝุ่นควันปัญหาอาหารสารพิษ ซึ่งมันโยงไปถึงเรื่องเกษตรอินทรีย์ใช่ไหม เราพูดถึงเรื่องโควิด เราพูดถึงเรื่องผู้สูงวัย อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ แต่ว่าทั้ง4คอนเทนต์เนี่ยมันใช้กระบวนการเดียวกัน ที่จะไปสร้างผู้เรียนให้เกิดความตระหนักรู้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวคอนเทนต์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าโรงเรียนจะเชื่อมโยงเรื่องดังกล่าวไปถึงเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งมันเชื่อมโยงไปได้ทั้งหมด
มีความใกล้ชิดดีขึ้น เพราะว่าน้องๆอ่ะส่วนมากเขาตื่นเช้ามาเขาต้องอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วไปโรงเรียนกลับเข้าบ้าน แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลย แต่อันนี้นี่เราต้องออกไปเจอผู้สูงอายุบางทีเขาไม่ได้รู้นะ ว่าบ้านเนี้ยมีผู้สูงอายุอายุเยอะแล้ว แล้วก็ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเป็นโรคนั่นโรคนี่
นี่ก็เป็นการเตรียมการอย่างหนึ่งในการรับมือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างเด็กและชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพและการอยู่ร่วมกันค่ะ เยาวชนภาคีเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปการศึกษา รายงาน